อ่าวันนี้ของใหม่มันต้องลอง ของใหม่มันต้องลองแวนการ์ด V นะครับ VBT 0 3เติมกันกระหน่ำ summer sale ขายดีมากเลยครับ ชุดนี้ในเว็บพี่มีแล้วนะ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ทั้งเพจอ่าทั้งเพจพี่ Facebook เพจนะครับ นี่เราลองด้วยโกพาลาดินใช่ไหม
ใช่
อ่ามันโกพาลาดินเติม BT 0 VBT 0 3ยัง
เติมแล้วครับเติมแล้ว
อ่า
โอ้สวัสดีครับ
น้องกับพี่ต้า
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็พี่ปื้มนะครับ
ครับผม
เป็นพี่ละอะพี่ปื้มแล้วกันตัวมันใหญ่ข้างหลังพี่บอลนะครับ ไม่เกี่ยว อะต้าเอาอะไรมาเล่น
เอาแค่ใหม่นุบาครับ
นูบานะไอ้แฟรงค์มันชอบเรียกมูลามูลาเจ้า
มาเลย
ต้องตีเออ
มาแม่งเรียกผิดเรียกผิดทั้งร้านเลยตอนเนี้ย
เรียก เรียกผิดตีให้แล้ว
มูลาจาก VBT เอ่อ VBT 0 3 สี่กล่องเล่นได้เลยป่ะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
สี่กล่องเล่นได้เลยนะ บอกให้ก่อนมันอยู่ขีดสอง
ใช่
มันแจ่มมาก
อย่าละเลยขีดสองกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวบังชุบกันไปเลยแล้วอันนี้เล่นกันเล่นๆลองของลองของลองใหม่ลองของใหม่ ดูที่ใครแรงกว่ากัน ว่าแรงแค่ไหน
ชื่อ
จัวอุ้ยแรงจริงยังยังไม่มีใครช่วยกูเลยวะกูเล่นคนเดียว
โอ้โ
ไอ้บอลไม่ช่วย
เก็บสองเก็บสอง
ห
กูเลยอะ
ของผม
ต้องบอกว่ายังดิวะ
ของผมให้ฝั่งมูลาสองเก้าเก้าเลยครับมาถึงแยกแคนไข่อยู่สองเก้าเก้านะ
โอ้
เฮ้ยยังไม่เดี๋ยวต้องลงหลังกล่องดิ
ใช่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 
ทำก่อนบอล
ทำเลยเนี่ยตายก่อน
ใครที่ดูพี่ระเบิดตั้นพี่ได้ลายเซ็นตัวหนึ่งนะครับ
มาไปโชว์
วันชุดปรับ
โอ้มีความเดียว
อืมบางฉุบซับสโลว์แล้วเกินพวกมึง ไอ้ปื้มขี้โกงออกช้านะมึง
ใจเย็น
ไอ้ทางขวาออกช้าว่ะ
จบจบเถิน
ผ่านเออจะเอ๋อืมได้ไลท์ตัวนี้จวดตีแวนแปดพัน
ไม่ครับ
คิ
คีย์พลัง
อ้าวโอ้ยพูดเล่นนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกูพูดเล่นกูขอโทษ
โอ้โห
ชนะด้วยพลังคีที่เข้ามาแล้ว
จบเทิร์นจั่วปั๊บแต่เอ้ย
ถ้าเช็คคีแล้วเดี๋ยวต่อไปเช็คคีก็ไม่เด็กอะไรก็เก่ง
ได้ก็ผ่าน
ไม่ต้องเด็กใหม่หรอกเปิบโกนี่มีดีอะไรเพิ่ม
ไปไปต่อเลย
จำไรพี่พงษ์
จำไรเร็ว
แต่ตอนนี้ไม่มีอะ
แล
อ๋อโอเค
ตีไปเลยเอามัน
อ้าวเสร็จแล้วมึง
เข้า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 
เช็คความฐานะบุญ
เข้านะ
ผ่านผ่านผ่าน
ฟอนต์ทำไม
มาทำไม
ฟอนต์ต้องมาตอนเกรดสามพวกเยอะๆ
ไลท์
โอเค
อืมสองแจมแดมอาตีตี
ไม่ให้ละกูเจ็บ
ไม่มีอะไรก็เดินจั่ว
เอ้ย
โอ้โหร้องอี้เลยเว้ย
โอ้ยเกือบไปแล้ว
เหมือนกูดูหนังอะไรสักอย่างแล้วอี้ร้องอย่างเงี้ย
สกิลเลยเป็นแหกคอร์ดบัสซูเปเรียไล
โอเค
หนังจริงกำลังภายในอย่า
มาแล้วสองใบรวด
เน้นตรงภายในนะครับ
ทีตาแรกก็ห้าเว็บแล้ว เปลี่ยนเกรดสามตาแรกเนี่ย
คอสกิล
จะมีจะลงหมดหรือเปล่า
ลงจากมือโซบัส
เรียกพวกได้ไหม
จบแล้วก็คอหนึ่งใบ
เว็บ
อืม
อืมอย่าบอกนะว่าครบห้าเว็บเนี่ย
ไม่ถึงพี่ผม
อย่าบอกว่าเธอรัก
ตาเหลือกเลยนะบอก
ช่วงช่วงแรกยังแห่ไม่ได้
คู่ต่อสู้เกรดสองด้วย
ไม่ได้กดใช่ไหม
ไม่กดไม่กดจะเต็มจะ เอ่อสองเจ็ดสองขี
อื
ขอไม่เอาพีจี
เสร็จหมดละ
มต้องให้ต้องให้ เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยสองคีย์
ไอ้กี่คีนะ
สองขี
เอาแล้วไอ้ต้า
เช็คดอพลังแทงจั่ว
ปุ๊บ
สี่
ไอ้
เช็คบอร์ด
ต้า ไม่มีเหลืองด้วยเอาแล้วมึง
น่าจะต้องสี่แดมตอนนี้
เอ่อสองสองเป็นสองตีมันกา
กันกัน อันนี้ปล่อย
สองหมื่นแปดจบเทิร์น
โอ้โหเพิ่งจะมา
เออเด็กเสิร์ฟ IOD ที่มันดีจริง
ไลท์โต
ได้อะไร
โปรเทค
โอ้ทะละเหล็กขึ้นมือ
มือมีกี่ใบตอนนี้
ๆเอ่ อเจ็ด
เจ็ด
โอ้ยตาโดนไปสองคี
โอเคคิวเข้าบ้านก่อน อ่า มือสี่มากกว่าทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่ง
ใช่
ไปเลย
แหมน่าให้เราจุ่มนะ <laughs> น่าให้ฝั่งนุบาจุ่ม มันกว่าเยอะ
ตรงนี้สกิลบอกว่าทิ้งมือหนึ่งใบ
ทิ้งมือหนึ่งใบได้อะไรครับ
จั่วหนึ่ง จั่วหนึ่งครับ
ตัวเปลี่ยนร่าง
แล้วก็ถ้าเวนเราเป็นไอเนี่ยทอโซหนึ่ง
ถอดโซนหนึ่งได้อะไรครับ
ยกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือใบนี้
ไปไปมันขึ้นมือไปเลย
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งไม่ไม่ไม่ต้องเป็นคู่แข่งเลือกเลกาเอากลับมาเอากลับมา
อ๋ออ๋อ
อ่ามึงเลือกเอาตัวไหน
โทษ เลือกเลือกอะ
หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใบหนึ่งยกยกกลับขึ้นมือแล้วก็ทิ้งมือ
อ๋อ
ยกกับขึ้นมือแล้วทิ้งเหรอ
ใช่
ไอ้ยะ
ยกไอ้นี่
อืม แล้วก็ทิ้งโอเค
มินิ
แล้วก็
ดีดการ์ดยังเปี้ยเปี้ยนะมึงไอ้ปื้ม
ห้ามกันด้วยสามแต่ว่าสามกันไม่ได้อยู่
ห้ามอะไรนะ
ห้ามกันด้วยเกรดสามแต่ว่าสามมันกันไม่ได้อยู่แล้ว
ห้ามกันนะเกียรติสามเอารออนาคตแล้วกัน
ห้ามการเฉพาะการ์ดที่ยกใช่ไหมแบบตามเกรดการ์ดที่ยกใช่ปะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ก็เกรดสามอ่า
แหมสั่งเกรดหนึ่งห้ามการเกรดหนึ่งแหม
แง่
กันตรงนี้ไปเลย
เฮ้ยลุยงี้เลยเหรอ
อืม
ไม่กันเช็ค
ไม่กันนะ
เช็คดอพลังข้างจน
เช็คบอร์ด
อืม มือมีห้าใช่ไหม
หกหก
หกตีแวน
อีนุ่นตีเท่าไหร่
หมื่นแปด
ไม่กันเช็ค
ตีแวน
โอ้ยร้องร้องอีกแล้วเหมือนกูดูหนังอะไรสักอย่างกำลังภายในอย่างที่บอลบอก
ไม่ให้ ก็เทิร์น โอ้ no
โอ้เสียงนี่มันทุย
ของสกิลสบาร์จุแล้วก็เขาเขาอีนี่
โอเค
สะท้อนมันสะท้อนหลบนิดอ่า
อืมจะตีแล้ว
โอเค เอาเลย
เอ่อหมื่น
จะตีแล้วตีไปเลยครับ ไม่ใช่บัดดี้
หมื่นแปดตีวัน
หมื่นแปดหมื่นแปดขอหมื่น
ติดนิสัย เฉลี่ย
ขอหมื่นต้องให้ไหมนี่หนักกว่าเปล่า
อยากเก็บไว้กันแวนตอนเนี้ยโนการโนการ
เฮ้ย จริงดิ
ดอพลัง
อ่านฟุกเลยมึง
อันนี้สามหมื่นห้าคาราบาสสามห้าสองขีไม่เอาพีจี
โอ้ย
สามหมื่นห้าสอง
ตีเสร็จมีสกิล
ห้าม
โอเค
ห้ามพีจีนะเฟ้ย
สามหมื่นเจ็ด
ใช่
อือหือ
สี่หมื่นห้าหมื่นสองอันนี้เท่าไหร่นะสามเจ็ด
สามห้า
สามห้า
สองได้เข้า
เอ้ยสามห้าสามห้า
สองได้
นี่กัดแล้วเป็นเท่าไหร่ห้าสองเหรอ
ใช่ครับห้าสอง
สองได้เข้า เออกาบาวกาบาว
อื ม
โอ้ห้าม PG เลยวะตัวนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่
ทุกตาต้องต้องมี counter blast มีอะไรไหม
ต้องมี
อ๋อ ต้องมีใช่ไหม
แล้วต้องมีบอลเอเชียในโซน
อืมมิดมิดเลยดีกว่า
อ๋อ
มิดเลยดีกว่า
อามิดเลยมาเป็นพี่สองได้แล้ว
เช็คบอร์ด
นี่
เช็คบอร์ดโอ้
นี่บอลโอ้โห เสียดายว่ะ
สกิลตัวนี้คาราบาสคาโซ แล้วก็
ชัวร์หนึ่ง
เอ่อจัวหนึ่งแล้วก็คอหนึ่ง
อ้าว ขอลงมาครับ
แล้วก็ คอตัวนี้
อืม
สกิลโซบาส
อืม
โอ้ย
แล้วก็จั่ว
โอ้ยอ้าวมาเว้ย มันเว้ย โคจั่วมันเลยเว้ย
แล้วก็ คอตัวนี้
อือ
ส
อืม
หือ
กิลตัวนี้พอลงมาลากเพื่อนลงมาหนึ่ง
อืม
ลากลงมา ลงมา
ลากลากน่าจะ
ลงมาบูท
ไม่ใช่เทค
โอเค
เรายืนสองสองใช่ปะ
ใช่ใช่
อันนี้สิบเจ็ดตีครั้ง
โอเค
สองสองตีแวน
สองสองกัน
สองสองตีแวน
มือแตกนะครับพี่น้อง อ่า ถึงกัน PG กันเลยทีเดียว
จบเทิร์น
อืม PG กันเลยทีเดียว
ดอโอ้ไป
ปึ๊บ
อ่าชิต here we go again
ดูการแก้เกมของนุบาธรรมะ แก้ไหวไหม นี่อะไรข้างนอกขายอะไรสามสามพันร้อย
ใน ในในหลุมมีทิกอะไรบ้าง
ในหลุมมี ฟอนต์สองใบ
ไม่ทิ้ง
อืมตีโคตรเยอะเว็บเลยโกนี่
ฟอสซีอืมทิ้งดีกว่าหกสามพันอืมจีแวน
ทิ้งแล้วบวกสามพันใช่ไหม
ใช่ใช่
ทิแวน
มีเวฟอะไรอีกปะ
มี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 ก็อันนี้ยกได้ แล้วก็มีสามอิโซ ได้รอบ
สิบสอง
โอ้อันอันนี้ลงเห็นแวนมาก็สื่อบวกสามพัน
นี่ไง
อืม
นี่
ในดอกมีทิกอะไรบ้าง
น้องสนใจเปล่าแวนวีเพิ่งออกเลยนะ
แฟบดอพีจีแล้วคีย์สามใบ
เอ้ยเมื่อก่อนเล่นแวนอยู่นี่ใช่ไหม
เอ่อ แล้วใน
เออแล้วหายหน้าไปเลยนะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ในดาเมจ
ไม่ว่างเอาธุรกิจพันล้านมาอีกแล้ว
มีดอคิ
เออสองได้สองเจ็ดใช่ป่าวะเออใช่ใช่สองเจ็ดสองเจ็ด
อ่าอ่าโอเค ใช่ไง
เออใช่แล้วใช่
หนึ่งนั่นไง
อ่า
โอ้ยเอาแล้วไอ้ต้ามึงตายแน่
นี่แหละ ของแรง
เออทำบัตร
skill ยกใช้ได้ตอนไหน
หึ
skill ยกและ call ใหม่ใช้ได้ตอนไหน
ตอนเห็นเพื่อนโดนยก
อืม
อืม เตือนเลยพูดเลย
มี
อ่าสองสาม
มียกอะไรอีกไหม
ไม่ไม่ไม่ครั้งนี้ที่มียก
สองสอง
ใช่
ดาบยี่สิบสองขายน้องได้ปะ
ฮะ
ดาบยี่สิบสองขายน้องได้ปะ
ไม่กันไม่กันบอด
มีกี่เล่มอ่ะ
น้องหยิบไปแล้ว
สองสาม
อ่าพีจี
มันอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้เนี่ย
สกิล
เราเหลือกี่เล่ม
ตัวนี้ อืม
ได้ได้
ทิ้งมือหนึ่งใบยกพลังเนี่ยตัวนี้
โอเค
สกิลแวนถอดคอมือสามทุกตัวบวกตัวละห้าพัน
โอเค
อ้าว
สกิลแวนคอบาร์ถอดไอตัวสกิลตัวนี้คอบาร์ถอดโซโจหนึ่งตัวนี้บวกหกพัน
โอเค
หมดมือกันทีเดียว
ตีแวนก่อนข้างนี้มือเจ็ด
เท่าไหร่หมื่นเจ็ดปล่อยปล่อยตายตาย
อ้าว เฉย
โอ้
โก
เกือบ
เฮ้ย ไม่พอเหรอ
ก็ขายห้าพัน
กลับเป็นฮิวไปเลย ไม่ฮิวกันละ
เกือบแล้วคิดไม่ออกนี่แทบร้องแล้วนะเมื่อกี้
อะ โอ้ยเกือบตายพี่นุ้ยตามแพ้เนี่ยโอ้โหนุบามันยังมีห้าเว็บเว้ย
โอ้โหฮิวอยู่มาถัดไปเลย
โอ้โห นิดเดียวเองเว้ย อ่ะ น้องสนมาเอาอืม
สนไหมน้องรัก
เดี๋ยวสนก็ซื้อมาลงได้
แป๊บหนึ่งนะผมผมเพิ่งเห็นว่าเทคมันได้จั่วหนึ่งด้วย
อ่าได้โจทย์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งได้จั่ว
อ่าของใหม่ๆเราก็พากันเล็กน้อย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรกูอภัยให้
ลงลงสนามตาสอง
อ่าโอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ